ที่นี่พิพิธภัณฑ์ทหารกองทัพภาคที่ 3 จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ก่อตั้งขึ้น เพื่อยกย่องวีรกรรมของเหล่าทหารกล้า ที่ร่วมต่อสู้กับข้าศึกในสมรภูมิต่างๆ ค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวทางด้านประวัติศาสตร์การทหารของจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เข้ามาแล้วด้านหน้าเราก็จะเจอรูปปั้นอนุสาวรีย์พระนเรศวรทรงหลั่งน้ำทักษิโณทกประกาศอิสรภาพ งดงามมากๆจริงๆค่ะ นี่คือห้องแสดงเกียรติประวัติกองทัพภาคที่ 3 ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นห้องวีระราชาอยุธยาธนบุรีค่ะ ก็จะมีพิพิธหารนะคะ มาเล่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของจังหวัดพิษณุโลก และประวัติการรบต่างๆค่ะ ห้องนี้จะจัดแสดงที่สำคัญของจังหวัดพิษณุโลก และมีวีดิทัศน์ให้รับชมด้วยค่ะ จุดนี้จัดแสดงเกี่ยวกับเครื่องราชศิลาภรณ์และอาวุธของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ ห้องต่อไปจะเป็นห้องเทิดภูมิจักรีราชวงศ์ค่ะ จุดนี้จะเป็นเรื่องราวพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 1 จนถึงรัชกาลที่ 9 ของไทยเรานี่เองค่ะ การจัดแสดงโชว์ตู้โมเดลจำลองกรณีพิพาทอินโดจีน และสงครามโลกครั้งที่ 2 ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งที่ นั่นก็คือจอทัชสกรีนจัดแสดงโชว์ โครงการหลวงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้งหมด 6 ที่ และศาสตร์พระราชาต่างๆ จุดนี้คือรอยพระบาทจำลองของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นของจำลองที่สร้างขึ้นมาเพื่อจัดแสดงโชว์ค่ะ โต๊ะทรงงานจำลองของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ ที่เข้าไปแล้วชอบมากและคิดว่าเด็กๆก็ชอบเหมือนกันนะคะ ก็คือตู้โมเดลจำลองเหตุการณ์การสู้รบต่างๆ นี่แหละค่ะ เดินชมที่ใหม่ดีกว่า
ที่จอดแพคอย แม่สาวน้อยในตาสีโศก ริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลก โชคไม่ช่วย คนสวยไม่แลอุ้ยประมาณนั้น
เราเดินมาถึงอาคารเกียรติประวัตินักรบค่ะ และที่นี้นะคะเป็นห้องอาวุธที่ใช้ในสงครามจริงๆนะคะ ใช้ในสนามรบจริงๆ เช่น สงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 นะคะ แล้วก็ปราบคอมมิวนิสต์ ก็คือเป็นของจริง ผ่านการทำศึกสงครามทุกกระบอกทุกชิ้นค่ะ พิพิธภัณฑ์กองทัพภาคที่ 3 ค่ายนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เข้ามาชมได้ทุกเพศทุกวัย ลุงลุง confirm เดินไม่ปวดขาแน่นอนค่ะ